แต่ถ้าตรงไหนมีรถมาขวางแล้วก็ มันก็อันตรายเวลาที่ออกไปข้างนอก บางทีจะมาซื้อข้าวตรงโซนเนี้ยก็จะเปลี่ยนโซนที่ว่าโซนนั้นครับ มีการใช้จุดช่วงนี้อย่างเดียวใช่ไหมที่อื่นยังโอเคใช่ไหม
อืม
ที่อื่นยังพอไปได้ รับได้นะ โอเค คือจุดหัวมุมนี้นะ ได้
ได้มาลงดูพื้นที่นะครับ แล้วก็ได้มาพบกับ ตัวแทนจากนิติของคอนโดแห่งนี้นะครับ ก็มีการได้พูดคุยกันอยู่สองสามเรื่องคือหนึ่งเรื่องของการจอดรถหน้าคอนโดเนี่ย ซึ่งผมมาดูแล้วเนี่ยทางหน้าคอนโดเนี่ย น่าจะไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาจอดชิดเข้าไปข้างในไม่ได้ขวางเส้นทางของผู้พิการนะครับ ส่วน อีกประเด็นก็คือเรื่องของ จอดข้างๆคอนโดซึ่งตรงนี้ทางคอนโดเองก็ได้มีการพูดคุยกับผู้ที่มาพักอาศัยแล้วนะครับได้มีการพูดคุย แต่ก็ยังไม่ได้มีการกำชับเป็นเรื่องเป็นราวมากมายนักนะครับผมเองก็ได้พูดคุยกับทาง นิติทางคอนโดว่าขอให้ ช่วย ไปบอกกับผู้ที่มาจอดรถขวางเส้นทางตรงนี้ ให้อย่ามาจอดตรงนี้นะครับ ถ้าเตือนแล้วพูดแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ายังไม่ปฏิบัติตามเนี่ยก็ต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดก็คือว่าในการล็อกล้อแล้วก็อาจจะต้องยก ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมายกออกไปนะครับ ซึ่ง ผมเองอยากจะขอความร่วมมือนะครับกับผู้ที่พักอาศัยอยู่ที่บริเวณคอนโดแห่งนี้นะครับ คือเส้นทางเนี้ยทำไมถึงว่าต้องมาทำตรงนี้ เพราะเนื่องจากว่าเส้นทางเนี้ยมันอยู่ใกล้กับพระมหาไถ่ซึ่งเป็นศูนย์ของคนพิการโดยตรงแล้วคนพิการก็จะมาใช้เส้นทางนี้กันเป็นประจำเราถึงได้เลือกเส้นทางนี้สำหรับคนพิการนะครับก็ขอความร่วมมือให้เห็นใจคนพิการด้วย เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเองก็ต้องออกมาทำมาหากินด้วย ออกไปธุระนู่นธุระนี่เหมือนเรานะครับ ต้องมีสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้เขาบ้างนะครับ เราก็อยากจะขอความร่วมมือ ก็ขอได้พูดคุยกับทางนิติทางนี้แล้วเขาก็ยินดีที่ให้ความร่วมมือต้องขอขอบคุณทางนิติด้วยนะครับ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
เรื่องของอำนาจเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายจราจรโดยเฉพาะการล็อกล้อการยกรถอย่างเงี้ยครับจะประสานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเราจะดำเนินการยังไง
คือจริงๆแล้วเราก็ต้องร่วมมือกันระหว่างเมืองพัทยากับ ทางตำรวจนะครับอันนี้ผมดูครับก็คงจะต้องมีการดำเนินขั้นเด็ดขาดนะครับสำหรับทางเรื่องตรงนี้นะครับ ต้องปรึกษาหารือกับทาง ตำรวจด้วยอีกทีหนึ่งว่าเราจะมีการมาตรการอย่างไรครับแล้วก็จะอาจจะมีความเข้มข้นในการตรวจสอบเส้นทางนี้ด้วยนะครับ